สวัสดีครับพบกับช่องเกษตรเศรษฐกิจนะฮะ วันนี้อยากจะให้เป็นความรู้แชร์ให้เพื่อนๆดูวันนี้มาบ้านเพื่อนนะครับ ก็เขาจะมีต้นโคโลคาเซีย บอนโคโลคาเซียนะครับ นี่หน้ากากฟาโร นะฮะ เลมอน เลมอนลาม ต้นสตอม แต่ที่จะมาบอกเพื่อนๆก็คืออยากจะมาแนะนำ การใส่ปุ๋ยของ ต้นพวกนี้นะครับ น่าจะเอาไปปรับใช้กับต้นกัญชาได้อย่างดีเลยนะฮะก็คือการใส่ปุ๋ย ขี้แพะผสมกับใบก้ามปูนะครับ เนี่ย ผมสังเกตว่าต้นของเพื่อนผมนี่งามมากเลยครับ มันงามมากเลย โตเร็วมาก ทั้งงามทั้งใหญ่ นะไปดูต้นกล้วยแกก็โตเร็วนะครับ ทีนี้ก็เลยคุยกันว่าแกใช้อะไรบ้าง ตรงนี้ก็จะเป็น ใบนี่ที่เป็นก้อนๆนี่คือ ขี้แพะนะครับ ซึ่งใส่เยอะได้เลยไหมใส่เท่าไหร่ก็ได้ครับ สังเกตดูว่าใส่เยอะเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่เค็มนะครับ แต่เป็นขี้แพะที่แห้งแล้วนะครับแค่ขี้แพะที่มันเย็นแล้ว แห้งแล้วนะครับ ไม่ใช่ว่าเพิ่งขี้ใหม่ๆ นะครับก็เป็นขี้แพะผสมกับดินใบก้ามปู นะ ขี้ขี้แพะกับดินใบก้ามปูนะครับ งั้นถ้าใครที่หาปุ๋ยใส่ที่มันไม่เค็ม ก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆว่าถ้าลองใส่ไม่ว่าจะเราจะปลูกต้นไม้หรือ เป็นดิน ที่มาแนะนำเพื่อนๆก็เพราะว่าใส่มากมันไม่เป็นไรครับ เพื่อนผมบอกว่าใส่มากไม่เป็นไร ทั้งใบก้ามปูทั้งขี้แพะใส่เยอะก็ไม่เป็นไร ต่างกับการใส่ปุ๋ย บางชนิดนะครับ ถ้าขี้วัวเนี่ย ถ้าเคนขี้ที่ยัง ไม่เย็นเนี่ย มันก็ต้นโทรมนะครับ ไม่โต ยังมีความร้อนอยู่ แต่ถ้าเป็นขี้แพะกับใบก้ามปูเนี่ย ใส่ได้เต็มที่เลยครับ ใส่มากใส่น้อยไม่เป็นไรครับ นะอันนี้ก็คือมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ พี่ๆเพื่อนๆกันว่า เราจะใส่ปุ๋ยอะไรดีนะครับเผื่อเราจะ เลี้ยงต้นกัญชาต่อไปเนี่ยเอาแนวการใส่ปุ๋ยเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะครับ นะก็คือการใช้ ขี้แพะบวกกับ ใบก้ามปู นะบวกกับใบก้ามปูได้เลย ใส่มากน้อยไม่ต้องไรครับ ทีนี้ไม่ต้องวอรี่เลยสองอย่างนี้ใส่มากหรือน้อยไม่เป็นไร ยิ่งใส่เยอะใบก้ามปูยิ่งใส่เยอะดินก็ยิ่งร่วนซุย นะครับ แล้วก็มีปุ๋ยไนโตรเจนค่อนข้างสูง และอีกอย่างหนึ่งก็คือการใส่ปุ๋ยพวกนี้ มันจะไม่เห็นผลเหมือนกับปุ๋ยเคมีภายในสามวันนะครับ ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ นะครับ แต่ว่าผลที่ได้ไม่ต้องห่วงครับ ต้นไม้มีสุขภาพดี สีสวย นะฮะสีสวยดูดี นะครับ ไม่ต้องห่วงเลยว่าต้นที่เลี้ยงจาก ปุ๋ยพวกนี้มันจะไม่เห็นผลนะครับเห็นผลแต่เห็นช้ากว่ากันนิดนึง ช้ากว่าเคมีนิดนึง แต่ถ้าเคมีมันไม่ปลอดภัยเนาะ แล้วเนี่ยเรามาใช้อินทรีย์ผมก็ มาแนะนำเพื่อนๆนี่แหละครับว่าให้ใช้เป็น ดินก้ามปูกับ ปุ๋ยขี้แพะนะครับหรือขี้แพะที่เราหาได้ตามคอกนะครับมันจะไม่เค็ม มันจะดีกับขี้วัวตรงที่มันไม่เค็มนะครับ อ่ะโอเคถ้าสาระใดมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ